กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเตียงทองอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวเตียงมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พี่น้องเนาะ ปีสองพันยี่สิบสองพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ตรงกับวันเกิดอ่าบ่าวเตียงและก็เอ้ยทั้งเอ้ยบุญบ้านนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวเตียงเกิดวันที่หนึ่งกุมภา มื้อเดียวกันกับ อ่าเอ้ยบุญบ้านนาพี่น้อง เอาเอาพี่อาจพี่น้องอาจจะแปลกว่าเป็นหยังคือคือพี่น้องคือเกิดมื้อเดียวกันบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็คืออันน่ะเอ้ยบุญบ้านนานี่บ่แม่น เอื้อยของบ่าวเตียงแท้ๆก็คือเป็นเอื้อยของสาวใบเฟิร์นเนาะก็คือมี มีศักดิ์ว่าเป็นป้าบ่าวเตียงหั้นแหละอ่าบ่าวเตียงเอิ้นป้าแต่ว่าบ่าวเตียงเอิ้นเพิ่นนับถือคือว่าเป็นเอื้อยหั้นแหละพี่น้อง ก็เป็นเอื้อยของเมียคำสิเว้าง่ายๆก็เนาะเป็นป้าของบ่าวเตียง <laughs> แต่ว่าเกิดเกิดมื้อเดียวกันพี่น้องเนาะอ่าเดือนเดียวกัน วันที่เดียวกันก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพี่น้อง ปีนี้ก็บ่าวเตียงครบรอบอ่ายี่สิบแปดปีเต็มบริบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยี่สิบแปดปีแล้วพี่น้องใกล้จะฮอดสามสิบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเตียงก็หยุดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปดอกพี่น้อง แล้วก็สิมาเล่าเรื่องอืมทั้งดีแน่บ่ดีแน่ให้พี่ให้น้องฟังเนาะ ระหว่าง สองสาม มื้อที่ผ่านมานี่พี่น้องเอ้ยว่าบ่เตียง เจอหยังแน่หน้าก็โทรมๆหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันมีแต่เรื่องเครียดๆในช่วงนี้เนาะ คือบ่เตียงอันน่ะหลังจากอัน มื้อ ผูกแขนหั้นแหละแล้วว่ามื้ออันน่ะแต่งดองเอ้ยบุญบ้านนาหั้น บ่เตียงก็อ่าไปรับเอาทั้ง พี่น้องเนาะหรือว่าทั้งพี่น้องบ้านดงบางแงวหั้นแหละหลายๆคนแล้วก็เอื้อยนางแหน่ แล้วก็ลูกเต้าของเพิ่นเนาะมาช่วยงานเราจึงมาช่วยเวียกช่วยงานอันทั้งเอื้อยบุญบ้านนาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย วันนี้บ่เตียงก็ไปรับเอาเนาะไปรับเอาเรามา เอ่อแล้วก็ รับมาเรียบร้อยแล้วเราช่วยงานเรียบร้อยแล้วก็บ่เตียงก็ไปส่งเราพี่น้องนี่เนาะ บ่เตียงก็ไปกลับไปส่งเราอันน่ะ พอดีใกล้สิฮอดบ้านแล้วแหละใกล้สิฮอดบ้านดงบางแงวประมาณอีกสัก สองนาทีได้พี่น้องเอ้ยก็มาขับรถก็ พอดีจังว่าเด็กน้อยอันน่ะเลิกแต่โรงเรียนหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เตียงก็ยอมรับว่าบ่ได้นอนสองมื้อสองคืนช่วยเวียกช่วยงานหั้นแหละพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็บ่เตียงหลับในเนาะแบบว่ามันวูบหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็เลยไปไปไปซอยเอาซะอัน ไปเฉี่ยวรถถีบหรือว่ารถจักรยานของเด็กน้อยนักเรียนหั้นแหละพี่น้องเนาะ อ่าก็ รถก็เสียหายหลายเติบคนก็ อ่า ก็บ่เจ็บปานใดพี่น้องเอ้ยคันสิเว้าแล้วก็ยังบ่มีหยังหักบ่มีหยังแตกเนาะก็เพิ่นก็ช่วยกับรถถีบแล้วก็เพิ่นก็พุ่งออกริมทางพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่เตียงก็พาไปเช็กไปโรงหมอสองเทื่อแล้วเอ็กซเรย์อิหยังสแกนสมองสมองเบิ่งก็อ่าคือบ่มีหยังเนาะก็บ่ได้มีหยังมีแต่กระทบกระเทือนเล็กน้อย ทางบ่เตียงก็รับผิดชอบเพิ่นทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะก็เสีย เบิดเงินก็ได้หลายล้านเติบแหละพาเพิ่นไปโรงหมอโรงหมอก็พี่น้องเอ้ย นี่ก็เรื่องบ่ดีเนาะสำหรับปีนี้ <laughs> ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยก็เลยมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังลางเทื่อว่าเห็น บ่เตียงคือบ่ค่อยลงคลิปช่วงนี้อิหยังย้านพี่นะพี่น้องเนาะบ่เตียงก็ มีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ารถรางก็ ไปซ่อมก็เบิดหลายเติบพี่น้องเอ้ย อ่าถือว่ามันเป็นเป็นเดือนบ่ดีก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะถือว่าพลาดเคราะห์ไปพี่น้องเอ้ย มันกับอันเฮามันบ่ได้นอนแน่แหละพี่น้อง บัดนี้ก็ อ่าน้องเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วเนาะคนบ้านดงบางแงวเองก็ยังดีแต่ว่าเพิ่นรู้จักบ่เตียง อ่าเพิ่นก็บ่ได้เอาเรื่องหยังมีแต่แบบว่าให้รับປິ່นรับปัวลูกเพิ่นให้มันเซาแล้วก็ อ่าผูกแขนเพิ่นเนาะแล้วพี่น้องแล้วก็ แล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็ช่วยเพิ่นนั่นแหละบ่เตียงก็สิไปมัดคงมัดแขนเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือเอาเงินให้เพิ่นทำขวัญลูกเพิ่นนำพี่น้องเอ้ย แต่ก็อันนี้คือเรื่องบ่ดีเนาะ <laughs> ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ก็คืออันน่ะ มื้อนี้ก็อันบ่เตียงก็สิหยุดงานเนาะอ่าหยุดไปถ่ายคลิปนั่นแหละจักมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็คืออันน่ะเป็นวันเกิดเนาะหลังจากหยุดมื้อนั้นก็แต่งดองเอ้ยบุญมื้อนี้ก็เป็นวันเกิด แล้วก็อยากหยุดพักผ่อนมื้อหนึ่งแหน่พี่น้องบ่เตียงก็เมื่อยเนาะเมื่อยแรงช่วงนี้พี่น้องเอ้ย พักผ่อนก็น้อยแหน่จักอิหยังอิหยาโลดโอ้โธ่ อ่าก็เลยอยากมัน มาเล่าให้พี่ให้น้องฟังเนาะ ย้านว่าพี่น้องถามหาว่าคือบ่เห็นคลิปเห็น อันนั้นบ่ค่อยเห็นลงคลิปลงหยังจั่งซี้นะพี่น้องบ่เตียงก็เลย อ่ามาเล่าให้พี่ให้น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยอ่าก็ อีก อ่าวิทย์มื้อนี้ก็ บ่เตียงก็ไปถ่ายคลิปคือเก่าเนาะบางทีก็สิหยุด จักมื้อสักใดก็พาครอบครัวไปทำบุญก่อนพี่น้องวันเกิดก็ ไปทำบกทำบุญพักผ่อนจักมื้อจักใดก็บ่เตียงก็ออกลุยงานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ายังค้างคาอยู่ก็อ่าใจเย็นหน่อยหนึงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่เตียงสิตามเก็บงานให้สำหรับผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาแล้วก็ ยังบ่เห็นคลิปก็ใจเย็นๆหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่เตียงขอพักจักมื้อจักใดพี่น้องเอ้ยเมื่อยแฮงช่วงนี้เนาะ เอ้าก็สิมาบอกข่าวส่ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็ อืมบางมีบางคนก็ถามมาหลายคนว่า อ่า บ่าวเตียงอายุจักปีหั้นนะพี่น้องเกิดวันที่เท่าใดมีหยังหั้นเนาะ บ่าวเตียงก็ได้มีโอกาสบอกเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวเตียงเกิดวันที่หนึ่งกุมภาเนาะ ปีนี้ก็พอดีครบรอบอ่า ยี่สิบแปดปีบ่าวเตียงได้อายุยี่สิบแปดปีเต็มพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมมื้อนี้ก็มื้อบ่าวเตียงถ่ายคลิปอยู่นี่ก็ อ่ามื้อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พี่น้องเนาะ ตรงกับอันน่ะปี สองพันยี่สิบสองพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเตียงสิขอตัวลาไปก่อนมื้อนี้ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปีใหม่เนาะ ก็ให้โชคดีเนาะพี่น้องเนาะปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาก็ให้โชคดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวเตียงสิมาอัดคลิปบอกพี่บอกน้องที่หยุดมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ยันว่าพ่อแม่พี่น้องอ่าคองเบิ่งคลิปเบิ่งหยังก็ อาจจะบ่เตียงลงอยู่แต่ว่าลงก็อาจจะบ่ได้ลงเรื่อยเนาะบางทีก็มื้อหนึ่งลงคลิปหนึ่งจังซี้นะพี่น้องเด้คลิปบ่เตียงที่ไปถ่ายมาก่อนๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวบ่เตียงขอตัวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ มาพ้อกันก็หน้าโทรมๆแน่พี่น้องเอ้ย บ่ได้นอนเนาะนอนบ่ค่อยเต็มอิ่มปานใด <laughs> ไปแล้วพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อบ๊ายบายพี่น้อง